คาวหวานสำราญใจช่วงของนานาชวนคุณทำน้ำปลาหวานกันค่ะน้ำปลาหวานสูตรนี้ทานกับอะไรก็อร่อยแต่นานาไม่ได้ชวนคุณทำแค่น้ำปลาหวานอย่างเดียวนะวันนี้จะชวนคุณทำวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยกับน้ำปลาหวานค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำส่วนผสมของวุ้นฝรั่งกับน้ำบ๊วยก่อนมาดูขั้นตอนการทำพร้อมๆกันขั้นตอนแรกของเราใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยคุณขาใส่วุ้นค่ะทุกครั้งเลยนะตั้งแต่เด็กจนโตเห็นคุณพ่อคุณแม่ใช้ผงวุ้นก็ไม่เคยเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้ออื่นผงวุ้นตรานางเงือกค่ะคุณวิธีการทำก็ง่ายแสนง่ายเวลาคุณทำวุ้นเนี่ยยังไม่ต้องตั้งไฟใส่ผงวุ้นลงไปในส่วนผสมที่เป็นของเหลวก่อนจากนั้นเนี่ยนะคะคนเขาจะละลายง่ายมากง่ายกว่านั้นคืออยากให้วุ้นเซ็ตตัวแน่นอนต้มจนเดือดเท่านั้นเองระหว่างต้มก็คนไปเรื่อยๆแค่นี้คุณก็จะได้วุ้นอร่อยๆทุกครั้งที่คุณทำแล้ว ผงวุ้นตรานางเงือกนะจ๊ะใส่ลงไป2ช้อน คนส่วนผสมจนกระทั่งผงวุ้นของเราเนี่ยนะคะกับน้ำละลายตั้งไฟรอจนกระทั่งเดือดหมั่นคนนะ จากนั้นคุณในพิมพ์ของนานาวันนี้จะใช้เป็นพิมพ์ทรงกลมค่ะในพิมพ์ของนานาใส่ตัวฝรั่งสกู๊ปเอาไว้เหลือเอาไว้2เม็ดให้ดูว่านี่หยิบฝรั่งจริงๆนะใส่ลงไปแบบนี้ เดี๋ยวพอวุ้นของเราได้ก็จะใส่วุ้นลงไป เดือดแบบนี้ปิดไฟค่ะ ใส่น้ำบ๊วยเข้มข้นของเราลงไปนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่วุ้นน้ำบ๊วยของเราเนี่ยนะคะลงไปในพิมพ์เลย พิมพ์ของเราที่เราใส่ฝรั่งสกู๊ปไว้แบบนี้ ใส่ส่วนผสมให้เลยขอบขึ้นมาแบบนี้หน่อยนะคะเวลากดลงไปเนี่ยเขาจะได้ล้นขึ้นมาแล้วก็เป็นทรงกลม เขาต้องล้นออกมาแบบนี้ถือว่าคุณทำสำเร็จแล้วจากนั้นทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก่อนนะคะจนกระทั่งตัววุ้นของคุณสังเกตง่ายๆค่ะข้างบนตรงนี้เริ่มเซตจากนั้นนำเข้าตู้เย็นตู้เย็นช่องธรรมดาไม่ต้องแช่แข็งนะทิ้งไว้ประมาณ2ชั่วโมงส่วนผสมวุ้นของคุณก็เซตตัวแล้วล่ะค่ะ มาทำน้ำปลาหวานกันดีกว่าค่ะน้ำปลาหวานของเราอ้าวหวานก็ต้องมาจากน้ำตาลปี๊บเนาะหรือน้ำตาลมะพร้าวใส่ลงไปมะขามเปียกค่ะ น้ำเปล่าค่ะ กะปิค่ะ ย่างไฟก่อนก็ได้นะ ตั้งไฟ คนจนกระทั่งส่วนผสมของน้ำตาลปี๊บของเราละลาย ส่วนผสมทั้งหมดละลายดีแบบนี้แล้วนะคะน้ำปลาหวานน้ำปลาสำคัญมากๆคุณวันนี้ใช้เป็นน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะน้ำปลาแท้จากธรรมชาติอุดมไปด้วยโปรตีนและคุณค่าทางโภชนาการชอบมากๆเพราะว่าน้ำปลาของเขาหอมที่สำคัญไม่เค็มโดดค่ะ เคล็ดลับเวลาทำน้ำปลาหวานเนี่ยนะคะเคี่ยว จนกระทั่งส่วนผสมของน้ำตาลเนี่ยฟูให้เขาคนนิดนึงคุณ หลังจากใส่หอมแดงลงไปน้ำเขาจะออกอีกเคี่ยวต่ออีกพักหนึ่งแล้วน้ำปลาหวานที่อร่อยอ่ะจริงๆแล้วพักข้ามคืนจะอร่อยขึ้นรับประทานเลยแต่ยังไม่ค่อยอร่อยนะเพราะหลังจากข้ามคืนแล้วเจ้าหอมแดงจะฟุบแล้วก็ตัวน้ำปลาหวานจะเข้าไปแทรกในเนื้อหอมแดงโอ้ยมันอร่อยมากเลยฟูแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะใส่หอมแดงลงไป หลังจากใส่หอมแดงลงไปแล้วเนี่ยนะคะ เคี่ยวต่อค่ะจนกระทั่งตัวน้ำปลาหวานเดือดฟูอีกรอบหนึ่งเรามีกุ้งแห้งนะคะพริกขี้หนูสดแล้วก็พริกขี้หนูแห้งค่ะอย่าลืมนะทำน้ำปลาหวานคนตลอดเวลานะคะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเขาไหม้นะตัวน้ำปลาหวานของเราจะเหลวหน่อยค่ะแต่ทิ้งไว้นะคะข้ามคืนเนื้อของน้ำตาลและอื่นๆเนี่ยเขาจะข้นขึ้นมาเลย เดือดฟูแบบนี้อีกรอบนึงแล้วนะคะใส่กุ้งแห้งพริกขี้หนูสดและพริกขี้หนูแห้งตามลงไปเลยค่ะ กุ้งแห้งพริกขี้หนูสดค่ะ และพริกขี้หนูแห้ง เดือดอีกครั้งเก็บใส่กระปุกที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อไว้เก็บได้นานเลยล่ะค่ะ น้ำปลาหวานที่ทิ้งข้ามคืนเป็นแบบนี้ค่ะ ตักเสิร์ฟ เหนียวหนึบน่ากินมาก จากนั้นนะคะ ใส่ตัวหอมแดงเจียวลงไป กุ้งแห้งค่ะนิดหนึ่งโรยหน้า แล้วก็ตัววุ้นฝรั่งแช่บ๊วยของเราเนี่ยแกะออกมาเสร็จแล้วจะเป็นทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ แตงโมน้ำปลาหวานมะม่วงน้ำปลาหวานแอปเปิ้ลเขียวน้ำปลาหวานหรือจะสู้ฝรั่งแช่บ๊วยน้ำปลาหวาน วางผักชีไปหน่อยเพิ่มสีเขียวค่ะเรียบร้อยแล้วกับวุ้นฝรั่งแช่บ๊วยน้ำปลาหวานของนานา ทำกินก็ได้ทำขายก็ได้เช่นกันลองเอาสูตรไปทำแล้วมาแชร์กันดูนะว่าอร่อยแค่ไหน